เข้ามาเร็วจ้าเข้ามาเร็วจ้านายจ๋าไอติมตุรกีในตำนานจ้านายจ๋าเอาไปเลยจ้าไอ้หนูเอาไม่ต้องแดกใจหนูเอาไปแต่โคนจ้าโอ้ยเข้ามาก่อนจ้าไอ้หนูเข้ามาก่อนยังมีอะไรให้กวนตีอีกเยอะจ้านายจ๋าเอาไปทั้งหม้อเลยแม่ไอ้หนูแดกกันจนเช้าเลยจ้าโอ้บังรอเล่นจะได้บังขาดทุนเอาค่อยๆตักค่อยๆตักนะเอาไปทีละนิดทีละนิดโอ้ยยกก่อนยกก่อนยกชุบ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 
บางกวนตีนกูน้อยเลยบางทำอย่างนี้กูจะได้แดกไปที่วันนี้ฮะบาง
โอ้ยบังรอเล่นจะบังรอเล่นไม่กวนตีนิดเดียวบังโดนเด็กด่าซะแล้วนี่จะเอารสไหนรสไหนบอกมาเลย
เออเอารสไหนดีไอติมตุรกีไม่เคยกินมาก่อนเด้อ
เอารสไหนเอารสไหนรีบๆบอกมาเลยเสียเวลาจะได้รับลูกค้าเจ้าอื่นต่อมะนาวก็มีช็อกโกแลตก็มาสีชมพูสีเหลืองสีเขียวนี่บอกบังมาเลยโอ้ตกลงเอารสมะนาวใช่ไหมนี่เอาบังจัดให้จ้านี่ตักเยอะๆตักเยอะๆเลยโคนใหญ่ๆเอาไปแต่โคนพอไม่ต้องแดกเอาหัวซ้ายขวาหน้าหลังโอ้ยเอาไปเอาลดลดลดไม่ต้องแดกแล้วบางทีโอ้ยโอเคเอาไปจ้าเอาบังกวนตีนแค่นี้พอนะจ้านายจ้าเดี๋ยวบังโดนเด็กด่าจ้า
ไอติมตุรกีนี่อร่อยนะบอกให้นะเพราะว่าไอติมตุรกีเนี่ยมันจะออกแนวหนึบๆแบบสู้ลิ้นมันจะเด้งๆในปากหน่อยมันจะไม่เหมือนไอติมไทยที่พอกินเข้าไปได้แบบมันก็จะละลายค่อนข้างเร็วแต่ไอติมตุรกีเนี่ยมันจะหนึบๆเคี้ยวมันๆเคี้ยวเด้งๆหน่อยนะถือว่าโอเคใช้ได้เป็นสัมผัสรสชาติการกินไอติมที่แปลกใหม่
เอาละจ้านายจ๋าได้เวลากวนตีนเด็กผู้หญิงต่อแล้วจ้าบางไม่ต้องลงมือเองส่งลูกบางไปก็พอนี่เอาไปแต่จะชู่พอไอติมไม่ต้องเอาไอติมแต่ปากไปทีนึงเย็นเฉียบเลยใช่ไหมจ้านายจ๋าอันนี้เอาถือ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 โอเคแก้แค่นี้พอลูกวิชากวนตีนยังไม่ค่อยเยอะยังไม่เหมือนตัวพ่อจ้านายจ๋า
ที่ตุรกีมีขายเกาลัดกับข้าวโพดด้วยจ้าประเด็นคือไม่กล้าซื้อกินเนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อกินเนี่ยแม่ค้าที่สำเพ็งสาบแช่งกูแน่เดินผ่านสำเพ็งเป็น10รอบไม่เคยซื้อเกาลัดที่สำเพ็งไงถ้าเกิดว่ากูกระแดะมาซื้อที่ตุรกีนี่แม่ค้าที่สำเพ็งสาบส่งกูแน่